โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cookierun Kingdom นะครับ ก็นี้ก็จะเป็น เอ่อ การสุ่มเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ผมคิดว่า ไอ้เรื่องการสุ่มเนี่ย ผมคิดไว้สองแบบก็คือ ทุกครั้งที่ผมสุ่มในจำนวนจำนวนหนึ่งก็อาจจะแบ่งเป็น อี พี เนาะหรือไม่ก็ อาจจะเป็นแบบ รวมรวม อี พี แบบว่า <coughs> คือทุกการสุ่มอะรวมอยู่ในคลิปเดียว ผมก็ตอนนี้ยังลังเลอยู่นะว่า จะเอาแบบไหนดีนะครับ แต่ก็คลิปนี้ก็เอาแบบเป็น อี พี ไปก่อนเนาะคลิปนี้ก็จะขอตั้งเป็น อี พี หนึ่งแล้วกันนะครับ อืม ก็ <coughs> มาเปิดเลย ไม่คุยเยอะฟึบโอ้โหแม่มดตาหวาน เอาเลยครับท่านผู้ชมเปิดคลิปมาด้วยดีครับ ปุ๊บโอเคครับผมเด้ง เด้งพิมพ์สายลงมาหนึ่งพิมพ์นะครับ โอเค อัพไปเลยครับ ฟึบ เปิดมาครับ โอเค โอเค ก็ต้องบอกก่อนนะว่า ผมเนี่ยเพิ่งกลับ มาเล่นได้ประมาณ เอ่อ ประมาณสัก ห้าวันเนาะอืม ก็ สุ่มไปครับ <coughs> เรื่อยๆครับ โอเค มาครับรอบนี้สีม่วงแล้ว ฟึบโบะ สวรรค์แห่งความเกียจค้านแสนสุข คือ อุ้ยอุ้ยอันนี้ อันนี้คือตัวดีนะ ใช่ปะ ไอตัวโล่นี้เหรอ ตัวโล่ปะ เฮ้ย เอาดีๆ ของดีครับทุกคน เอ้ย คือเปิดคลิปมาก็ได้ของดีเลย ฟึบ เฮ้ย ไม่ใช่ตัวโล่ดิ โอ้โห ตัวนี้ ระดับบีดปะ ตัวนี้ ใช่ไหม ระดับบีด โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห เปิดคลิปมา เปิดคลิปมาได้แบบนี้ แจ๋วเลยครับ มา เดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม เหลือเวลา เอ้ย ไม่ใช่ เหลืออีกสองอันนะครับ <coughs> มาครับ ฟุบ โอ้โห แม่มดตาแดง อันนี้น่าจะเกลือนะ อืม ผมกด ผมกดข้ามเลยนะครับ มาครับ กดต่อครับผม ชึบ ฟุบ โอ้โห แม่มดตาแดง เรียบร้อย คือถ้าเป็นตาแดง อุ้ย ได้เศษ ได้เศษดี ได้เศษตัวเก่งนะครับ คือถ้าเป็นแม่มดตาแดงเนี่ย น่าจะแปลว่าเกลือนะครับ <laughs> น่าจะแปลว่าดวงซวยแล้วแหละ เออ ท่าน คุณท่านดวงซวยนะ สำหรับการสุ่มครั้งนี้ ครับ เอามาเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้ครับ ปึ๊บ โอ้ย เรียบร้อย แม่มดตาหวาน ระดับบีดเด้งมาเลยหรือเปล่า อุ้ย ได้สองอันด้วย อุ้ย เฮ้ย อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิ หวานเจี๊ยบเลยหรือเปล่า หวานเจี๊ยบเลยหรือเปล่า ฟึบ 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 พอดีผมได้มาสองอันน่ะ มันต้องมาบ้างแหละ ระดับบีดอะไรเงี้ยทุกคน ฟึบ มาสีม่วงมาแล้วครับทุกคน รอบนี้มีลุ้น โอ้ย epic ปะ มันแค่คุกกี้ตัวเล็กๆที่ไร้เรี่ยวแรง น่าจะ epic นะครับ อืม ดูจาก ดูจากไอเนื้อแป้งอะ เนื้อแป้งของ epic มันจะแบบดาวเยอะๆนะ ส่วนตัวระดับดีๆมันน่าจะแบบสีฉูดฉาดหน่อยเนาะ สีมันจะแบบแปลกๆนะครับ ชึบ โอเค common อุ้ย ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ได้ devil มาครับ สีม่วงไหม โอเคครับ รอบนี้ได้ลุ้นอยู่ น่าจะได้ลุ้นอยู่ อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อยากรู้ความโลภของโลกใบนี้เหรอ เอ้ย อยากรู้ความลับของโลกใบนี้เหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะไอตัวสีดำอ่ะ เฮ้ย ไอ้นี่ปะ เอ้า ไม่ใช่ โอ้โห เรียบร้อย ผมนึกว่าไอตัว ตอนแรกอะ เว็บแรกผมนึกว่าเป็นไอตัวเกลือ แล้วก็ไอตัวสีฟ้าที่มันเก่งๆอะ ที่ไหนได้เป็นไอตัวนี้เฉยเลย โอเค ไม่เป็นไรครับ อ่า ก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับกาชาเนาะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน แล้วก็มีเหลือลูกบาศก์อยู่พันห้าเนาะ ก็สุ่มเลยนะครับ กดๆไปเลยนะครับ ไหนๆก็เหลือๆ <laughs> ยังไงมันก็เหลืออยู่นะ ก็กดให้หมดเลยครับผม อืม อุ๊ย อันนี้แปลว่าได้ของดีป่ะ ถ้ามันกลางปีกอะ นี่ไงกรรไกรสีรุ้ง เฮ้ย มีแววว่ะทุกคน มีแววว่ะ ฟึบ ชูบ ฟึบ บุ๊บ อุ้ยได้สองชุดเลย โอเค มา ของอร่อยไว้กินทีหลัง มาครับ โอ้โห เกลือบ้าแบบนี้ ของอร่อยไว้ อุ้ย แอนิเมชันเด้ง ไม่ธรรมดานะ ชุดนี้ ผมว่าไม่ธรรมดา ผมว่าไม่ธรรมดา อะไรอะนักวิเคราะห์ดวงดาวคุกกี้รสเอ คุกกี้รสเอเย่น <laughs> โอเค ก็เหลือสมบัติอีกทีหนึ่งโอเคกดเลยครับ ชึบ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ อุ้ยดูดิ มีแพ็คเด้งด้วย ผมว่ามองว่ายังไม่คุ้มเท่าไหร่นะ แพ็คพวกนี้ โอเค แล้วก็มี <coughs> กล่องเลือก Legend นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนเลยนะ ผมยังไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งเนาะ แต่ที่เล็งไว้คงจะเป็นน้ำแข็งแหละ อืม ก็ขอเก็บไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน